FC ก็มาถึงสวนทุเรียนเล็กของ
อาชีพ
อาเชน เห็นว่าจะเอาลงเอาลูกกัน
กับปีนี้ว่าจะจัดการเอาลูกปีนี้
เหรอ แล้วแนวทางแปลงนี้เป็นยังไง
ก็ซานโฮโมเดลเหมือนเดิม
เหรออะไรมั่งอ่ะเหมือนเดิมอีกแล้ว
แค่โปรแคปถึงใหญ่สองถึงใหญ่
เหมือนเดิม
เผื่อคนอื่นไม่เห็นคลิปเก่าอ่ะยืนตรงนี้น้องเมย์ยังไงอาเชนเพราะว่าแปลงใกล้บ้านเรา
ใช่ อันนี้แปลงของอาค่ะเขา
แปลงอา
ปีที่แล้วนี่อาการหนักเหมือนกันเหมือนของหนูเลยแต่ว่าของเขาเนี่ยจะหนักกว่าเป็นโรคเยอะกว่า
เห็น ว่าบงใบไหม้ใบเล็กๆกันเต็มหมด
ใบไหม้ใช่ใบเล็กใบไหม้หนักเคมีด้วย ไอแปลงใหญ่เขาเราที่เราไปชมกันเมื่อกี้ใช่
ก็สายเคมี
ใช่
ก็เราเอาไประบาดให้เขา
ใช่ มีอะไรระบายระบาย
ไม่ต้องไปเถียงใคร หนักเหลือเกิน15 วันนี่ซัด15 วันซัด
มีของเราเอาไปหวาน <laughs> ไปหวาน
เขาจะเป็นแบบว่าเขาจะขี่มอไซค์ไปเที่ยวสวนหนูเต๊ดเต๊ดเต๊ด พ่นยาอีกแล้วเหรอ
ใบเล็กหมดแล้วนะไอ้ทิศ เอ๊ะกำลังพ่นอยู่สะดุ้งเลย แล้วอันเนี้ยใช้ยังไงเหมือนเราวันเดียวกับเราหรือไง
ทีหลัง อันนี้มัน
แปลงนี้จะเริ่มทีหลังแปลงของหนูประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่า
ทีหลัง
step เดียวกันเลยค่ะ
โปรแคล
โปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่แล้วก็เทอร์โบแพนไอไนแค่นี้
อ๋อ แต่ใบเขาแตกบ้าบอเขาแตกเหมือนกันนะ
ใช่
ก็แตกฮะแตกเยอะ
แตกเยอะค่ะแตกเยอะ
แตกบ้าเลยอะแตกแบบ
อันนี้มันเริ่มแก่แล้วไอ้ที่แตกมามันเริ่มแก่แล้วไง
แต่นี่ ว่าอาหารเขาจะ ช้ากว่า
เขาจะช้ากว่า
ช้าช้าช้า
ช้ากว่า
ทีเนี้ย กล้องเข้าตรงนี้นิดนึงอ่ะน้องเมย์มา อธิบายตัวปุ๋ยสิงห์ใหญ่เราเนี่ยข้อมันจะค่อนข้างยาว
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ากำลังต้นเดิมไม่ค่อยดีอ่ะหูข้างจะแตกน้อย
อืม
แต่ของอาเชนก็ถือว่าแตกอยู่นะ
ใช่ค่ะแตกอยู่ค่ะ
แตกเยอะแตกเยอะ
เนี่ยหูข้างนี่มันคือมันแทงคู่กับใบเก่าเนาะ แทงคู่ใบเก่ามาตลอดเนี่ย
แตกคู่ใบเก่า
ใช่
แทงคู่ใบเก่า เขาจะแทงมาตลอดแล้วก็จะมาออกยอดให้ด้วยนี่ ออกยอดให้ด้วย
อืม
เพียงแต่ว่ายอดจะไม่อลังการเท่าของน้องเมย์
ใช่ใช่หนู
น้องเมย์ยอดจะมาเป็นแบบโหมาเป็นงูเห่าเลยนะ
ใช้เหมือนกันค่ะแต่ว่าแปลงนู้นมันแปลงวัยรุ่นไง
แปลงวัยรุ่นแล้วก็ซัดหนักอย่างเดียว
อืม <laughs>
คือรอบใบเร็วอันนี้เขาสมมติว่า
อันนี้เขาไม่ได้เร่งรอบอันนี้เขาไม่ได้เร่งรอบค่ะ
10 วัน อีกหน่อย15วันก็ได้น้องเงี้ยอะไรเราช้าไปหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
อาเชนเขาจะดึงรอบหน่อยเพราะว่าคนงานนู่นนี่นั่นก็เลยไม่
รอบหน่อย
อ่าใช่
เป๊ะเหมือนส่วนน้องเมย์
ใช่ใช่
แปลงนี้เขาไม่ได้เร่งรอบใบเพราะว่าเขากะว่าจะขายรุ่นล่าไง กะทำขายรุ่นล่าเขาไม่เร่งใช่ใช่ออกทีหลัง
อ๋อ ออกที่หลังดังกว่า อ้าว
ตอนแรกขาย100หลังขาย200เงี้ย
ใช
เราออก่ก่อนเนี่ยทำไงเนี่ย
แล้วออกก่อนแต่ว่า
ไม่ค่อยดังกันเนี่ยถ้าเราเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยดังไม่ค่อยดัง
ไม่ดังแล้วไม่ดังขายแค่300พอไม่ดัง
เดี๋ยวดูปีนี้โดนเขาขิงนะใบเขามาทีหลัง
เดี๋ยวเขาได้โล300ทำไงเนี่ย
ตอน
ถึงว่า
นี่ตอนทำใบขิงเขาไว้ไงของผมจะทำสารแล้ว
อันนี้ลงสารมาไหนนะ
วันที่9
ส่วนพี่บรรจงลงสารที่9เนี่ยนี่เตรียมขิงเพื่อนแล้วนะ
ขิงแล้วไม่ได้เตรียมขิงแล้ว
เหรอขิงยังโอ้ยคนนี้นี่ได้เลย
เดี๋ยวขิงแล้ว
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเอามาก่อนไม่ได้
เดี๋ยวดูเขาขายได้ราคาแพงกว่าโดนเขาขิง
<laughs> โอ้ย
นี่ แตก
คณะนี้ หูยเรามองไปข้างในก็เหมือนกันเลยนี่ดูดิ
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ใบดำเหมือนกัน
เหมือนกันหมด
ดำจนน่ากลัวบางทีเรามองว่ามัน
แต่คือเนี่ยถือไอใบก็ถือโอเค ได้ใบได้สบายสบาย
ได้อีกใบหนึ่งเขาไม่รีบแปลงนี้เขาไม่รีบเขา 30
อ๋อ
มันอาจิตตุลาทันเลย
วัน
อาเชนเขาจะเอาอีกใบหนึ่งถูกไหม
ใช่ใบ
ใช่ค่ะใช่
เพราะใบนี้มันเต็มแล้วนะใบชุดนี้เต็ม
ก็ใบ เต็มไหมเดี๋ยวใส่แตกอีกทีไงใส่ปุ๋ยข้างแตกอีกที
แต่ว่าเขาอะจะ ระยะเวลาใส่ปุ๋ยอาจจะทิ้งช่วงหน่อยหรือเปล่า
จะทิ้งช่วงใช่มันจะไม่เหมือนของหนูเพราะของหนูมันจะออกไล่ตามกันมาเลยมันจะไล่แบบว่าใบ
เออ
ไล่กันลงมาเลยเป็นใบเล็กเห็นไหมออกมาเป็นช่อเป็นไอ้นี่เรียงกันมาแต่อันนี้เขาเนี่ยแต่ข้างเขาออกดี
ในหูข้างเยอะมากตอนนี้
หูข้างเขาออกดี
ออกมาเป็นสีน้ำตาลสวยๆเลยเนี่ย
อันนี้เขาจะออกมาเป็นใบไอ้อย่างใบเดียว ของหนูเบิ้ลรอบ
ใส่เบิ้ลนะสิ
โกงทันเขาไง
ก็ลุงจง
ก็เหมือน
ก็มาขิงกันเหลือเกิน
โอ้ อะลุงใกล้แล้วนะลุงจะทำแล้วนะ
ก็โกงเราเลยแหละเขาทันเราโกงเราเขาว่าแต่เอา20 วันก็เดี๋ยวน้องเขาว่าลุง
ไปขิงเพื่อนตลอด
เดี๋ยวโกงทันลุงเขาว่า
อันนี้เขายังไม่แต่งไงที่นี่เขายังไม่ได้แต่งกิ่งยังไม่ได้จัดกิ่ง
ยัง
แขนงยังไม่รูด FC เพราะว่าเดี๋ยวรอใบสองก่อน
ใช่
เนี่ยแขนงเต็มมันเลย
อันนี้ก็ใบใหม่เขานะ
อันนี้คือชุดที่ปรับปรุงนั่นแหละ
ใช่ปรับปรุงอะไร
ใช่ใช่ชุดที่เราเข้ามาปรับปรุง
ปรับใส่โปรแคลโปรแคปเนี่ย
แต่ต้องบอก FC ว่าแปลงนี้ทำช้ากว่าน้องเมย์เดือนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ก็ระยะเวลาที่เห็นความสวยที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยแค่ประมาณเดือนกับ
เดือนเดียว
12 วัน
ประมาณนั้น
ก็เนี่ยพี่กวินใบเก่านี่
อุ้ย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 อย่าขยี้ขยำเลย
<laughs> ใบเก่ากับใบใหม่
อาเชนไม่อยู่อาเชนโดนขยี้แล้ว
ต่างกัน
<laughs> ใบเก่ากับใบใหม่นี่คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเลยค่ะ
โอ้ออกสวยแล้วอะออกสวยแล้วเงี้ยอย่างนี้เดินยิ้มแล้วอาเชนอะดูดิโห
เดินยิ้มแล้ว
อารมณ์มันเหมือนออกทุกกิ่งอะ
ใช่
ออกทุกกิ่งนะทุกกิ่งทุกก้านเลยออกหมดอ่ะ
ใช่ไหม อารมณ์มันออกทุกกิ่งเลย
ใช่ออกหมดเลย
ด้านข้างก็ออก ด้านบนก็ออก
โอ้โห
เดี๋ยวอีใบนี่ก็เต็มผุบผับแล้วอีใบก็
สุด ริมรั้วก็โตนะ FC ไม่ใช่ว่าแปลงริมต้นริมไม่สวยนะ
สวยมัน
อลังการเหมือนกันนะต้นริมอ่ะ
ใช่
ดูดิล็อกริมอ่ะ โอ้ อ่ะต้นนี้ใบน้อยหน่อย
ใบน้อยหน่อยต้นนี้
ยังโทรมๆอยู่แต่ว่าออกแต่ว่าใบไม่ใหญ่เหมือนเพื่อนนะ
ปล่อยใบเก่าทิ้งแล้ว
ต้นนี้ต้องซ้ำค่ะ
ก็ว่ากันไปตามกำลังของต้นอ่ะ อย่างต้นเนี้ย
ตอนไหนแข็งแรงสมบูรณ์ก็สวยหน่อย
อืม
ต้องทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับโปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่ซ้ำไปอีก นี่ไงอาการไม่ไหม้ยังอยู่เนี่ย ฝั่งเนี้ยกิ่งนี้ยัง อันนี้ก็ เมื่อปีที่แล้วที่บอกว่าเคมีเยอะแล้วก็โดนอากาศร้อนเข้าไป
ใช่
เดี้ยงหมดเลย
เขามาสวยข้างแอบสวยข้างข้างไม่สวย
รับแดดไง
แอบมาสวยข้างนี้เขาบอก
ข้างนั้นรับแดดแรงไปหน่อย
แหมแอบมาสวยบางเหมือนว่าคนแอบสวย
แต่มองไปข้างล่างสวยนะ
สวยสวย
อืม
ดูดิ กล้องเราซูมไปข้างล่างดูสวยมากเลยใบเยอะโอ้โห
ใบเต็มต้นเลย
บางต้นแต่มาทำไมชุดนี่มันน้อย
อย่าให้เอ็กเจอนะ
แต่เอ็กถางหมด
เอ็กสอยเลย
เอ็กสอยเรียบ
ไม่เหลือ
เอ็กถือตะขอมาแล้วถือตะขอมาหาอาแล้วอาบอกหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอาชอบลกๆเขาว่าต้องเลยให้โล่งเขาว่า
ไปไหนเห็นเหน็บแต่ตะขอเกี่ยวแขนงอย่างเดียวเลย
ถือด้ามไม้คล้องอย่างเดียว
เห็นใบมาไม่ได้จะถางใบออกอย่างเดียว
โอ้แล้วเดินไปชนกำแพงอะไรเนี่ย
ไอ้ที่ฝั่งนู้นค่ะอันนี้
เป็นสวนไหม
สวนปลูกใหม่ไง
ใช่เป็นสวนแปลงนู้น300 ไร่
300 ไร่อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเขาเห็นเราโตเขาจะ
เออเดี๋ยวจีบก่อน
เอากำแพงออกเอง
<laughs> เราตามจีบรอบด้านไง
ไม่ออกเลย
อะไรนะอย่าให้นับปื๊ดมา
เอออย่าให้นปื๊ดมานะ
แบกกระสอบไปขายเลยบอกให้
นับปื๊ด
ถ้าปืนมาที่แบกกระสอบไปขายเลยบอกให้
นี่ คนงานหนูนี่ไอกระสอบปุ๋ยซานโฮเอาไปตัดแล้วก็สะพายไหล
นี่แหละ
12 3 3ลุงจงไปเห็นลุงจงถามนั่นกระเป๋าอะไรอ๋อกระเป๋าผม
สุดยอด
จะทำแบบว่าโชว์อะไรว่าอย่างนี้
บางคนตัดไอ้โปรแคปทำไอ้เบาะรถอ่ะ โอ้แต่ละคนนี่สุดยอดจริงๆโปรโมทไปตัว
โปรโมทไปในตัว
เราเดินอีกสักล็อกหน่อยนะ
ทำหรือเปล่า
เดินกลับล็อกนี้ดีกว่านะ
เนี่ยทำนี่ดีกว่า
FC ให้ดูว่าต้นริมที่เขาบอกว่าไม่ค่อยสวยกันอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเนี่ย
ผมยังแอนหูยันท้ายครับมองดู
เหมือนกัน
มันเหมือนต้นเดียวกันเลย
ทั้งแถวเลย
แย่
ก๊อปปี้วาง
ถ้าถามว่าถ่ายต้นไหนผมก็ถ่ายทุกต้นเลยเหมือนกันหมด
มันต้นเดียวกันหรือเปล่าวะ
มอง
ไอ้กราฟิกหรือเปล่าเนี่ยดูดิ
เหมือนหมดอ่ะคือต้นแรกกับต้นสุดท้ายเนี่ย
มันก๊อปปี้กันมาเลยอะ เอามาลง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 นะ
ใช่
ของนทรนี่เริ่มจะเหมือนของหนูแล้วของหนูหมากงามเกินหน้าเกินตาออกนทรบอก
กล้วยเขา
กล้วยมันงามเกินไปนะเนี่ย
เดี๋ยวโดนซ้ออีกโดนซ้อแน่กล้วยอันเนี้ย
กล้วยงามเกินตาของนทรโอ้โหโคตรงามกล้วย
โอ้แต่แบบนี้ก็ยิ้มแล้วนะทอนเนี่ย เฮ้ยอาเชนดิ
อันนี้อาเชน
แล้วนทรมาไงเนี่ย
หมาทอนแป้งเขาคุยกล้วยงาม
กล้วยของนทรแปลงนู้น
อ๋อ
คุยกล้วยงาม
นทรโอ้หนูเพิ่งเข้าไปหาเขามาเขายิ้ม
แกจะโลกกล้วยแล้วเหรอ
เปล่ากล้วยงามเพราะขายลูกก่อน
ใจเย็นใจเย็นอ๋อ ไขลูกก่อน
เพราะต้นยังเล็กอยู่ไง ถ้าต้นโตคนเอาออก
FC มันต้นเดียวกันนะเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
มันต้นเดียวกันหรือเปล่าดูดิ
เหมือนกันหมด
โอ้ซ้ายขวานี่เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันค่ะ
ทุกแถวอะแถว20 ต้น30 ต้นนะ
เหมือนฝาแฝดอะมัน กล้วยนี่ก็ออกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่อยไว้กินเนี่ยมันมีลูกพริกมันมีเครือแล้วเหรอเอาไว้
ใช่ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเอาออกเหมือนกัน
โกตัดออกเขา
เหมือนกันทุกต้นต้นแตกใบ
นี่ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
แสดงว่าแนวทางเราไปสวนไหนก็จะเหมือนกันแล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน
นะ
แต่ว่าใครทำรอบเร็วกว่าก็
แต่ว่าอยู่
มันมา
ถ้าได้ใช้ตามรอบยังไงก็เหมือนของหนูแน่นอน
สวยหมด
เหมือนก๊อปปี้วางเลย
ใช่
สวยๆกล้องเรามาไม่ทันแล้วมันหลงไหลใบอยู่
ซ้ายก็โตสวย
ใช
ฮัลโหลฮัลโหล่
ขวาก็สวยอันไหนดีเขาว่า
กล้องก็ถ่ายไปถูกแล้วเวียนหัวแล้วสายไปสายมาเป็นปลาดุกเลยนะ
มองน่ะมองดำปืดดำปืด
สวยงามมาก ก็เราเดินสำรวจมาเมื่อกี้แล้ว
ครับผม
แปลงนี้ประมาณกี่ต้นนะ
300เลย
300 กว่าต้น
350มั้ง
310 เราเดิน2รอบพอ
ใช่
FC
ไม่ขา
คือ
แค่สองล็อกก็โอ้โหยาว
มันเหมือนกันหมดเนี่ยมันเหมือนกันหมดแล้วก็เดี๋ยวแปลงนี้จัดการยังไงต่อนะ
ใช่
step เขาเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็
ตอนนี้ทำ
ทำใบอยู่
ใบก่อนเดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่งค่ะ
อ๋อเอาอีกใบหนึ่ง
ใบที่ 2 ทำ 3ไปแล้ว
แล้วก็จะทำสารเหมือนเพื่อนไหม
มาทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แต่ขออีกใบหนึ่ง
อ๋อ ขออีกใบหนึ่ง
ใช่ขออีกใบ
ใช่
เดี๋ยวเด็ดให้แกเลยนะ
<laughs>
อ่ะอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม
คือใบหนึ่งคือรอบใบเนี่ยรอบใบของเขาเนี่ย
ค่ะ
อ๋อไม่ได้เอาใบเดียวนะ
ไม่ใช่ใบเดียว
อ๋อนี่ว่าจะเอาขออีกใบเนี่ยจะ
ขออีกรอบใบหนึ่งว่าต้นคือรอบใบเดียว
ไปให้เดี๋ยวนี้
อ่า
คือเต็มต้น คือรอบใบ ไม่ใช่ใบเดียวไม่ได้นะ
ก็ ใช่ไหม <laughs> ก็ฝากน้องเมย์แถวนี้ดูแลด้วยใกล้ๆนะครับพี่ป้าน้าอาของเรา
ค่ะ
แอบมาดูหน่อยว่าฉีดยาไหมใส่ปุ๋ยยางอะไรเงี้ย
อืมใช่
เพียกินนี่ยัง
<laughs>
สำคัญตรงเนี้ยพอใบมาแล้วโอ้โหเพียก็จะมาด้วย
ใช่ใช่
อืม
นะครับ FC ดูสภาพแปลงไว้ก่อนนี่คือสวนอาเชน ที่เตรียมจะเอาลูกกันนี่เขียวอีหมดเลยนะ
ใช่
อืม
แต่คนเขาไม่ด่วนก็เอารอบหลังนะตัด รอบแรก150รอบหลัง200ประมาณนั้น
<laughs> ไม่เขาเอาไว้ขิงลุงจงไงเอาไว้ขิงลุงจงโดนไปเยอะโดนไปเยอะไม่ได้ต้องแก้แค้น
ต่อไปต้องเอานวมมาด้วยคุณ <laughs> เอา FC เดี๋ยวเราจะมีอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ฮะ
ที่ต้องไปเยี่ยมชมหน่อย
ใช่ฮะเขาทำซานโฮเต็มระบบแต่เพิ่งลงมือทำได้ประมาณ
ค่ะ เพิ่งลง 2 อาทิตย์
ใช่2 อาทิตย์มา
แล้วมันมายังไง2 อาทิตย์
เดี๋ยวไปดูกัน
ใบขึ้นมา
เหรอ
ก็
เดี๋ยวไปดูกันยิ้มรอเลยเจ้าของสวนยิ้ม
มันดีขนาดนั้นเหรอ
ตกใจเลยทำไมมาขนาดนั้น
รอเลย
ว้าย
เลยเจ้าของสวนตกใจเลย
เอาไป FC เจ้าของสวนตกใจแล้ว2 อาทิตย์เองไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปดูสมัยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ